วันเนี้ยเหรอ
ครับผม
ถุงเนี่ยทำ
20ถุง
แล้วหม้ออย่างเงี้ยเต็มๆเนี่ย
ครับผม
ก็เนี่ยสามหม้อใหญ่อันเนี้ย
3หม้อใหญ่
เก็บนี่หม้อเบอร์60แล้วนะ
ครับผม หม้อเบอร์60นะ
หนู
มีปอดไส้ครับแล้วก็หมูเนื้อแดง
ครับผม
หนังหมูก็ไข่เต้าหู้อย่างเงี้ยครับ
ครับผมเนี่ยฮะโอ้มาแล้วครับหม้อสุดท้ายครับผม เป็นเส้นหมี่แล้วก็เส้นใหญ่นะครับ
จ้ามี2เส้นค่ะ 80เอง
สวัสดีนะครับตลอนถ่ายคลิป YouTube นะครับ คลิปนี้ผมก็อยู่ที่ ร้าน ก๋วยจั๊บเจ๊หมูนะครับผมพิกัดที่ตลาดเช้าวัดไร่ขิงนะครับ ก็มี ก๋วยจั๊บน้ำข้นนะครับธรรมดา35 บาท พิเศษ45 บาทนะครับผม ร้านนี้ผมมาถ่ายหลายครั้งแล้วนะครับ วันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศอีกคลิปหนึ่งนะครับขายดีมากๆนะครับร้านนี้ มาที่ไรก็ลูกค้ารุมลูกค้าเยอะแบบนี้ตลอดเลยนะครับ นะเป็น ร้านก๋วยจั๊บหม้อใหญ่เลยนะครับ
45ค่ะ จะถือข้างส้มข้างนี่นะ
ขายดีฮะร้านนี้ทำขายแทบไม่ทันเลยนะครับ นี่คือเขาเตรียมไว้นะครับ สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับ
ครับผมนี่นะครับพ่อค้าสุดหล่อ วันนี้ก็เตรียมไว้นะครับผมมีอะไรบ้างนะครับพี่
มีปอดไส้ครับแล้วก็หมูเนื้อแดง
ครับผม
หนังหมูก็ไข่เต้าหู้อย่างเงี้ยครับ
ครับผมเนี่ยฮะ
ครับ
เป็น เครื่องก๋วยจั๊บนะทางร้านนะครับก็จะมี ไส้มีปอดมี
ใช่ครับเครื่องใน
เต้าหู้แล้วก็มีเครื่องในนะครับผมทุกอย่างจะเป็นหมูหมดเลยนะพี่นะ
ใช่ครับหมูครับ
ผมทำไม่ทันเลยนะครับ
ทำไม่ทันเลยครับขายดีมากครับ
ขายดีมากนะฮะ ลูกค้ามาสั่งทีนี่คือ หลายชุดเลยนะครับ
ครับ
ด้านนี้ก็ หม้อนี้หมดแล้วนะครับ ตรงนี้หม้อที่เท่าไหร่แล้วครับ
อันนี้หม้อที่3แล้วครับ
หม้อที่3แล้วนะครับวันนี้กี่หม้อครับวันนี้
วันนี้4หม้อครับ
4 หม้อแล้วนะครับโอ้โห
ออฟยังไม่แขวนออฟไม่แขวนเดี๋ยวเราก่อนวางไว้ก่อนวางไว้เขาก่อนเดี๋ยวหยิบเส้นใหม่
หม้อที่3จะหมดแล้วนะครับ
อ๋อหยิบเส้นขึ้นมา
ครับก๋วยจั๊บพิเศษชามหนึ่ง ไม่พิเศษสอง
เดี๋ยวรอหยิบเส้นก่อนแป๊บนึง
อันนี้เขาเรียกเป็นเส้นนะเป็นเส้นใหญ่นะ
เส้นใหญ่ค่ะ
โอ้นี้หมดแล้วนะครับ
พิเศษสองนะ
แป๊บนึงเดี๋ยวรอตักเอาเส้นใหม่เก็บยกเส้นเลย
ร้านนี้ก็1อาทิตย์ขายแค่วันเดียวนะครับวันอาทิตย์นะครับ ขายเดือนละ4ครั้ง เดือนละ4วัน โอ้มาแล้วครับหม้อสุดท้ายครับ หม้อสุดท้ายแล้วนะครับ
ออยหนังหมู
พิเศษสองนะแล้วก็
4 2ชุดแล้ว4 2ชุด4 2ชุด
พิเศษสอง
ไม่ใช่หรอ
และอีกชามหนึ่งอ่ะจับไม่เส้น
เข้ามา
จับเจ๊หมูนะฮะเจ้าอร่อยเลยนะครับร้านนี้
20 โลแล้วไม่พอแล้วเนี่ย
วันนี้กี่โลครับวันนี้
20 โลหมดไปแล้ว
20 โลหมดไปแล้ว อ๋อเส้นนะครับ20 กิโลวันนี้
7 โลแล้วก็3 โล
โอ้
8 ถุงทั้งหมด4
สักครู่นะครับ
หน่อยหนังหมูหน่อย
ครับสี่ถุงส่งมาเลย
4มาส่งเลย4 2ชุดเลย140ค่ะ
โอ้โหนะ มา คนเดียวนะครับ
อันนี้คนเดียว
สั่งกลับบ้านนี่คือ หิ้วกลับเลยนะครับ
อันนี้สี่ออฟแล้วก็3ถุงออฟ เส้นใหญ่ ไม่ผักไม่ผักของเด็กอ่ะ
เอาลวกก่อนหนังหมูค่ะหนังหมู
เป็นพิเศษสามเนี่ย
แป๊บนึงรอหนังหมูก่อน หนังหมูหมด เดี๋ยวรอใส่หนังหมู
ครับลุงหาที่นั่งเลยครับ
คะ
อันนี้ของพี่ต้องสั่งก่อน
ทุกอย่างนะ3ถุง
นี่ได้แล้วแม่ ของพี่ พิเศษถุงนึงนะครับ
ครับผม อันนี้เป็นอะไรครับ
หนังหมูมันต้มจากบ้านแล้วมันนั่นนะแข็งไง
ครับผม
ลวกหน่อย
อ๋ออันนี้เป็นหนังนะ
สั่งเลยค่ะ
สักครู่ครับ3ก่อน เราแล้วก็พิเศษ1
105 บาทค่ะ โทษนะคะ พิเศษ
สองถุง
พิเศษไม่เอาเครื่องในไม่เอาตับไส้
แล้วปอดอ่ะ
ไม่เอา
ไม่เอาเครื่องใน2ถุงพิเศษ
พิเศษ2
ลูกค้าไม่เอาอะไรก็สั่งได้นะครับ
ครับ
เอาไข่
ถุงละ2ถุง
พิเศษ
พิเศษ2ถุง45ค่ะ
ป้าสั่งอะไรยังไง จับชามใช่ไหมครับ
อันนี้จะเป็นเส้นหมี่นะครับ
เส้นหมี่ค่ะ
เป็นเส้นหมี่แล้วก็เส้นใหญ่นะครับ
จ้ามี2เส้นค่ะ
เกมหาหม้อเล็กหน่อยดิ
อะไรนะ ทำไม
หม้อเล็กอะสองก็มีป่ะ มาใส่เส้น นั่นน่ะ
โอ้ขายดีวุ่นเลยนะครับตอนนี้
เนี่ยแล้วก็ทุกอย่างสองเนี่ยตักมาพร้อมกันเลยตักพิเศษมาก่อน
รู้แล้วเดี๋ยวสั่งหนังก่อนมันไม่มี
รอน้ำสองขวด น้ำสองขวดเสร็จสองแม่
หนังที่เตรียมมานี่หั่นไม่ทันนะ
หมดแล้ว เกมเอาไปตักน้ำก่อน เส้นหมี่เสร็จแล้ว ตอนนี้ยังไม่ได้ใส่น้ำรอก่อน เราได้ยินว่าถามกินอะไรเราบอกหมูแซ่บเลย 3ถุงจ้า โอ้มาไหวเจ๊ ไหว เจ๊มาไหวนะเรียกเจ๊ไม่ได้แล้วเรียกม้าแล้วโอ้โหเรียกเจ๊ได้ไงวะ
80เอง
แก๊บเนื้อหมูหมดยังอ่ะ
หมด ยังให้ทันอยู่
จ้าโอ้
เดี๋ยวแป๊บนะครับ
ก่อน เก็บต้องรอแป๊บหนึ่ง หมูก็ไม่มีหนังหมูก็ไม่มี
เจ๊เดี๋ยวถือให้พี่ ก็วางไว้ก่อน นี่ไงวางบนช้อนนี่ก็ได้
ก็มีทำสี่ชามหมดแป๊บนึง 5 บาท
5 บาทเหรอ
โอ้ คุณแม่เอากี่ถุงครับเนี่ยเยอะเลย
ก็ไม่บอกว่าก๊อปไหนกัน
นะ นี่เป็น น้ำซุปวันนี้กี่ถุงแล้วเติมกี่รอบแล้วครับวันนี้
วันนี้เหรอ
ครับผม
20 ถุงเนี่ยทำ
20ถุง
แล้วหม้ออย่างเงี้ยเต็มๆเนี่ย
ครับผม
ก็เนี่ยฝาหม้อใหญ่อันเนี้ย
สามหม้อใหญ่
เปลี่ยนเป็นหม้อเบอร์60แล้วนะ
ครับผม
หม้อเบอร์60
หม้อเบอร์60นะ ขายแค่วันเดียวนะวันอาทิตย์ครับผม1เดือนขายแค่4วันนะฮะร้านนี้ ขายดีมากนะครับ ทำขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่ทันนะหมดแล้ว
อะไรคะ
ทำขึ้นเท่าไหร่ก็ไม่ทันนะ
จ้ะ
ครับ
หนูเอาใส่ของชาม พิเศษและธรรมดาพิเศษ
พิเศษสองก่อน ได้ครับพิเศษนะครับ
98 บาทชนะแล้วค่ะ
สองถุงของใครอ่ะ
ของใครอ่ะ
ใช่ของไอ้ลูกข้างหลังก่อนข้างหลังสองถุง
แม่พิเศษทำเป็นใช่ไหม
ยังไม่มีครับ
เขาจะทำ เป็นระบบนะครับแต่ละคนจะมีหน้าที่ของตัวเองนะครับ คือ ต้องระบาย ให้ทันต่อลูกค้านะครับ
เสร็จได้แล้วค่ะ45ค่ะ
โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตาม คลิปเราจนจบก็ อย่าลืมนะครับแวะมาอุดหนุนฮะร้าน ก๋วยจั๊บเจ๊หมูนะครับผมพิกัดที่ตลาดนัดวันอาทิตย์นะครับตลาดเช้าวัน อาทิตย์วัดไร่ขิงนะครับ ทีนะสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามคลิป เราจนจบก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม